สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Soul Land นะครับ Advent of the God กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ ผมคิดว่ามันออก เปอร์เซ็นต์การออกมันเยอะกว่านะ ถ้ามาเปิดตัวอย่างนี้นะครับ ก็เปิดให้ดูไปแล้วนะ หนึ่งใบก็ออกนะครับตะกี้ โอเค ว้าว สองดาวแล้วนะ ผมอาจจะปั้นแทนออสการ์นะครับ
我将永远。
เพราะออสการ์มันมันมีดาวมีหนึ่งดาวนะครับ เป็นแม่ของถังซานนะครับ อาหยินเนี่ยนะครับ ก็เป็นเมียของอ่า เป็นภรรยาของอ่าถังห้าวนะครับ อีกทีหนึ่ง ก็เป็นสัตว์วิญญาณแสนปีเช่นกันนะครับผม โอเค ก็ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ หนึ่งใบนะครับ มา โอเค ยังดีครับเป็นถังเทียนนะ ถามว่าเปิด เอส อาร์ เกมนี้ออกไม่ยากนะครับ ถ้าเทียบกับเรทของเกมของอ่า เกมอื่นนะ ถ้าเปิดพวกกาชาด้วยกันนะครับ อย่างวันพันแมนนะครับ ก็ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ เกมวันพันแมนนะ อันนั้น ไตเลยนะครับ โรคไตทำหาเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมฟรีเลยนะครับเนี่ย สายฟรีเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย ก็ผมอยู่เซิร์ฟอ่ะสำนักห้าวเทียนสามสิบหนึ่งนะครับผมสามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ก็ผมเล่นผมเล่นหลายเซิร์ฟนะ สาเหตุที่ผมช้าๆเนี่ยนะครับ อันนี้ bug อะไรไม่รู้นะครับ สาเหตุที่ผมปั้นช้ากว่าคนอื่นนะครับ ผมเล่นหลายเซิร์ฟนะ ผมก็วนไปเซิร์ฟนั้นไปเซิร์ฟนี้นะครับ เล่นไปทั่วนะครับ จะเปิดอีกดีไหม เปิดเลยแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมรอสีฟ้าในวงเยอะๆนะครับ ในวง เยอะๆผมก็กดนะ ออกไม่ออกก็อยู่ที่ดวงนะครับ น่าจะว่าวครับถ้ามาแนวนี้นะครับ สี่ ห้า โอเคครับว่าวหมดนะ โอเคยังมาให้ครับผม มาตัวสุดท้ายนะ คิดว่าจะว่าวหมดแล้วนะครับ โอเคเราก็เป็นสามดาวนะครับ ตัวนี้ก็เติมยี่สิบเก้าบาทนะ ผมก็ไม่เติมนะครับ สายฟรีแท้จริงนะครับ ฟรีนะครับผม ฟรีทุกตัวนะครับ rate การออกของเกมนี้ก็ ออกง่ายมากครับ ตัวละคร ถ้ามันเป็นแพ็คมาแบบนี้นะครับ การออกมัน rate จะอยู่ที่ สามตัวเนี้ยนะครับ อาหยินถังเทียนนะครับ เสี่ยวอู่นะ rate การออกก็จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัว เอส อาร์ ตัวอื่นก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม สำหรับสามตัวนี้เฉพาะก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การออก ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเกมวันพันแมนนะครับ เกมนั้นผมเติมไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ไม่ได้อะไรนะ โอเค สามดาวนะครับ
我将永远守护你。
แม่ของถังซานครับ เขาจะเป็นแนว support แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ เป็นแนวตุกติกครับผม คล้ายๆถังซานเลย เดี๋ยวจับศัตรูอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เงิน เอ่อย่างเงินคามนี่แหละนะครับ ในการหยุดศัตรูเนาะ ไม่ได้มีแต่เขาทำ damage ไม่เยอะนะครับไม่ใช่แบบ ไม่ได้เน้นพวกฮิวเลือดอะไรอย่างนี้นะแต่นิ่งหลงๆจะก็จะเน้น buff damage นะครับ ออสการ์เนี่ยจะเน้นฮิวเลือดนะครับผม แต่เนี่ยจะเน้นออกไปทางแบบ
我将永远守护你。
ตุกติกมากกว่านะครับ support แบบตุกติกครับผม skill ที่หนึ่งก็อาหยินปล่อยย่างเงินคามนะครับ ทำ damage โจมตีทั่วไป สามเปอร์เซ็นต์ บวกร้อยนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้อัพนะครับ ย่ามคานคุ้มกันนะครับ ทุกช่วงสิบวินะครับตัวละคร ฝ่ายฝ่ายมิดนะครับก็คือฝ่ายทีมเราเองเปอร์เซ็นต์เลือดต่ำสุดจะหลบหลีก เนี่ยจะเป็นแนวช่วยเหลือทีมจะเป็น support แบบ ถ้าเป็นเปรียบเป็น อาร์ วี ก็เป็นเหมือนคล้ายๆแบบอลิสนะครับ sup carry ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ร่างจิมวิญญาณก็ แปลงร่างเป็นย่างเงินคามนะครับในป่าทำ damage โจมตีก็ damage ทำไม่ไม่มากนะครับ ถ้าจะเน้นแนวสตรง stun นะขัดขวาง แนวตุกติกนะครับ จู้จี้จุกจิก ถ้าเป้าหมายทำศัตรูถูกทำให้มึนงงก็จะยืดเวลามึนงงออกไปอีกสามวินะครับ ก็จะมี skill heal เลือดอยู่มั้ง นี่ skill ที่แปดนะครับ จากพระเงินคามแปลงร่างเป็นต้นไม้นะครับ ได้รับพลัง เอช พี อันทรงพลังทำให้ผลฟื้นฟู รับได้ดีบวก ทุก เอ่อทุกวินาทีจะฟื้นฟูเลือดเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าฟื้นฟูทั้งทีมหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ skill ที่สิบก็ อาหยินอย่างรู้นะครับไม้ตายสูงสุดขอบเขตเงินคาม เมื่อเริ่มการ เมื่อเมื่อการเริ่มต้นต่อสู้สามสิบวินะครับอาหยินเปิดเขตแดนเงินคามนิรันดร์ ทำให้ฝ่ายมิตร ทั้งหมู่ฟื้นพลังวิญญาณจริงวิญญาณยุทธสี่ สี่หน่วยทุกวินะครับ ก็หมายความว่าจะให้ทีมตัวเองนะครับใช้ skill ร่างจริงวิญญาณยุทธก็คือ ulti นั่นแหละครับ ได้เร็วขึ้นนะเพราะมันจะเพิ่มทุกๆสี่วินะครับก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวไหนก็ช่างนะครับที่เวลาใช้ ร่างจิตวิญญาณยุทธมันจะเป็น ภูมิคุ้มกันมรณะนะครับหรือว่าเป็นอมตะนั่นแหละครับผม ก็โอเคเหมือนกันนะครับผม
我将永远守护你。
ก็ปั้นได้เลย top เซิร์ฟผม ทางซานนะครับก็น่าจะใช้อยู่ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเคใช้จริงเลยครับ เป็นดาวม่วงนะ กรอบม่วงอยู่นะครับ โอเค ก็เขาใส่วงแหวนประมาณนี้นะ ปีศาจลิงขนขาวนะครับ ตั๊กแตนนะครับ ราชาแมงป่องนะครับ เต่าทมิฬนะ งูหอนไก่นะครับ หมีคำรามนะครับ เพิ่มความแม่นยำ ฉลามลาดตระเวนนะครับ อันนี้ก็เน้นแนว น่าจะเขาจะเน้น เน้น เน้นยืนนะครับ เอามายืนนะ ผมเน้นดูจากอันนี้เขาแล้วนะครับ ปีศาจนกฮูกนี่ก็เพิ่มเลือดนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเลือดเพิ่มเกราะนะครับ อันนี้ก็เพิ่ม เพิ่มเลือดเพิ่มเกราะนะ เน้นแนวเพิ่มเลือดเพิ่มเกราะนะครับ เน้นหลบหลีกประมาณนี้ support ทีมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยที่เขาใส่อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นี้ก็ใส่เป็น damage มานะ เขาไม่ใส่ยืนนะครับ ไม่ใส่ ไม่ใส่เลือดเลย เขาใส่เป็น damage มานะครับ สองอันดับสองหน่อยครับ โพไซซีอยู่นะครับ เขายังใช้โพไซซีกับออสการ์นะครับ ออสการ์นี่ก็ แต่ top เซิร์ฟผมนี่ขาดมากเลยนะ ดูเวลร้อยสามสามครับ ถังซานนะคนนี้ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแม่ของถังซานนะ อาหยินนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผม
我将永远守护你。
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ